มันทำให้เรารู้สึกผิดว่าแบบเฮ้ยแล้วไลฟ์สไตล์ที่เราแบบมีมาตลอดทั้งแบบของแพงๆที่คุณพ่อซื้อให้ทั้งเรียนอินเตอร์เรียนนอกอย่างเงี้ย มันมันทำให้เขาลำบากมากขนาดไหนถ้าเรายังใช้ชีวิตแบบเดิมอะ ต่อไปที่บ้านลำบากแน่ๆที่บ้านเราเหมือนเราไม่มีแล้วอะ ตั้งแต่เด็กเนี่ยชีวิตนิ้งก็คิดว่าค่อนข้างสบายค่ะที่บ้านเป็น คุณพ่อทำธุรกิจโรงงานเฟอร์นิเจอร์ค่ะรายได้ส่วนมากก็มาจากการส่งออกตั้งแต่เด็กเนี่ยก็จะคุ้นชินกับการที่โรงงานมี operation อยู่ตลอดเวลาพนักงานเป็นร้อยคนรถบรรทุกจอดเตรียมส่งของท่าเรือค่ะจนถึงจุดหนึ่งที่ คุณพ่อตัดสินใจส่งนิ้งไปเรียนที่ต่างจังหวัดนะคะไปโรงเรียนอินเตอร์แล้วก็ไปเรียนต่อต่างประเทศตั้งแต่ม.ต้นใช้ชีวิตเรียกว่าไม่ได้มีความกังวลอะไรอะค่ะสมัยก่อนไปเรียนที่ออสเตรเลียนะคะคุณพ่อก็จะส่งเงินมาให้เราอยากได้อะไรเราก็ซื้อตามใจเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือนิ้งอยากได้อะไรคุณพ่อก็ซื้อให้ เรียกว่าเหมือนคุณพ่อไม่ไม่ขัดใจลูกสาวนี่ <laughs> ประมาณนั้น จนเรียนจบมาเนี่ย ทำงานไปได้สักพักมีวันหนึ่งที่นิ้งได้กลับมา เรียกว่าเหมือนวันนั้น เหมือนจะมาเอาของอะค่ะที่โรงงานแล้วก็ พอกลับมาภาพที่เห็นคือแบบจากที่ไม่ได้เห็นมาเป็นสิบปีอะมันต่างกันมากเลยค่ะ วันนั้นที่นิ้งเดินเข้ามาก็คือไม่มีคนพนักงานเหลือแค่หลักสิบ แล้วก็รถบรรทุกอะไรก็ไม่มีเลย เฮ้ยมันมันเกิดอะไรขึ้นที่บ้านเราแล้วแบบ เราเหมือนทำไมเราไม่รู้เรื่องพวกนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนมีพนักงานพี่พนักงานคนหนึ่งที่เขาอยู่มาตั้งนานแล้วเขาก็มาทักนิ้งว่า เฮ้ยน้องนิ้งไม่ได้เจอกันนานเลยนะอะไรอย่างเงี้ยแบบ เออนิ้งก็ถามพี่เขาว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นหรอช่วงนี้แบบขายไม่ดีหรออะไรอย่างเงี้ยพี่เขาก็บอกว่า เฮ้ยน้องนิ้งไม่รู้ใช่ไหมคุณพ่อไม่ได้บอกหรออ๋อจริงๆที่บ้านอ่ะมันเงียบอย่างนี้มานานแล้วนะ แต่มันทำให้เรารู้สึกผิดว่าแบบเฮ้ยแล้วไลฟ์สไตล์ที่เราแบบมีมาตลอดทั้งแบบของแพงๆที่คุณพ่อซื้อให้การศึกษาที่เขา support เรามาตลอดทั้งเรียนอินเตอร์เรียนนอกอย่างเงี้ย มันมันทำให้เขาลำบากมากขนาดไหนในการที่เขาแบบต้องทำงานหนัก ในขณะที่รายได้มันก็แบบไม่ได้มาเท่าเยอะแต่ก่อนถ้าเราถ้าเรายัง ใช้ชีวิตแบบเดิมอะ ต่อไปที่บ้านลำบากแน่ๆ เราก็ตั้งจุดยืนใหม่ไปบอกคุณพ่อว่าแบบป๊าป๊าแบบไม่ต้อง support นิ้งแล้วนะนิ้งเรียนจบแล้ว เดี๋ยวนิ้งจะหาหาเงินด้วยตัวเอง ธุรกิจแรกก็คือเรานิ้งกับพี่สาวเปิดบริษัทแล้วพยายามสั่งของของที่บ้านมาขายใช่ไหมคะเป็นเฟอร์นิเจอร์เพื่อให้กลายเป็นว่ามีรายได้กลับป้อนกลับเข้าไปที่โรงงานของที่บ้านค่ะ เราไปยืนออกบูธขายกันอย่างเงี้ย เจ็ดวัน แล้วด้วยความที่ตอนนั้นเราไม่มีเงินทุนเลยเราก็ต้องไปยืนขายเองไปประกอบเองขายเองซึ่งเฟอร์นิเจอร์แบบหลายๆชิ้นมันก็ค่อนข้างหนักมากค่ะแล้วก็แบกของเยอะมากจนแบบ มือห่อเลือดข้อมือแดงตอกไปโดนนิ้วตัวเองบ้าง <laughs> อะไรอย่างนี้ดันทุลังขายไปปีสองปีสุดท้ายแล้วมันก็ขายไม่ได้เลยเหมือนมันได้ล้มได้ล้มครั้งแรกจริงๆก็คือตอนนั้นเลยอะค่ะตอนเด็กๆเรียกว่าเหมือนไม่เคยล้มเลยมากกว่าเพราะว่า อยู่อยู่สบาย คุณพ่อยิ่งเป็นห่วงคุณพ่อก็เห็นหมดทุกอย่างที่ ที่เราทำมา เขาเห็นเรากลับบ้านดึกๆดื่นๆเห็นเราขอยืมกระบะของโรงงานขับออกไปส่งของ เห็นเรากลับตีสองตีสามตีสี่แบกของกลับเข้าโกดังของที่แบกไปขายแต่ก็แบกของเท่าเดิมกลับมา มันขายไม่ได้เลย มันจะมีวันหนึ่งอะค่ะที่คุณพ่อแบบเหมือน วันนั้นนี้ก็กลับดึกกันนะคะ แต่กลายเป็นว่าเราเห็นแบบ คุณพ่อรออยู่ ใน โซนห้องโกดังนะคะ แล้วเขาก็มาถามว่าแบบเหมือนเราเหนื่อยไหม แต่ณโมเมนต์นั้นอะหน้าเขาดูเหนื่อยมากที่เขาแบบต้องมารอเราอะมันทำให้เราคิดว่าแบบ ทำไมเรามันมันไม่ได้เรื่องเลยอะแบบเราพยายามแบบไปทำงานให้เขาไม่เป็นห่วงแต่กลายเป็นว่าแบบเขาต้องมาเป็นห่วงเราอีกแล้วอะไรเงี้ยค่ะต้องมาเป็นห่วงเรารอเรา แล้วก็ เงินอะไรเราก็ไม่ได้มีกลับมาให้เขาเลยอะไรเงี้ยค่ะ ยิ่งเห็นคุณพ่อค่ะยิ่งคิดว่าล้มไม่ได้มันอยู่ในจุดที่ ฉันก็เสียใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้แต่ฉันก็ยังล้มไม่ได้อะเพราะว่าถ้าล้มล้มตอนเนี้ย มันจะไม่มีอะไรเลยอะแล้วในสิ่งที่เราคิดว่าเราจะออกมา เพื่อช่วยคุณพ่อให้เขาไม่ลำบากเราต้องปั้นธุรกิจขึ้นมาให้ได้สักอย่าง เพื่อที่มันจะได้เป็นเงินทุนกลับมาเลี้ยงท่านในอนาคตทำให้เขาไม่ลำบาก มันต้องทำอะค่ะมันต้องขายสิ่งที่เหมือนเรามีอะไรที่มันมีค่าตอนนั้นเราก็ต้องขายมาเป็นเงินทุนเพราะว่าเราที่บ้านเราเหมือนเราไม่มีแล้วอะเราแล้วเราก็ไม่อยากรบกวนคุณพ่อแล้วต้องยอมตัดใจขายสิ่งที่แบบที่เรารักไปโดยเฉพาะใบที่มีความทรงจำแบบใบที่คุณพ่อซื้อมาให้นี่จะไม่เคยขายไม่เคยขายมันเลย แต่ณถึงจุดนั้นจุดที่แบบ เราต้องเราต้องใช้เงินตรงนี้เพื่อที่ เราจะต้องช่วยครอบครัวกลับมา มันก็ต้องตัดตัดสินใจที่จะขายกระเป๋าใบที่คุณพ่อซื้อให้ไป เหมือนเราโยนความทรงจำเราทิ้งไปเลยอะค่ะ ต้องยอมตัดใจปล่อยมันไป เพราะว่ามันมันไม่มีทางเลือกแล้วอะค่ะ สุดท้ายเราก็เลือกเลือกที่จะไม่ไม่ยอมแพ้ แล้วก็สู้ประกอบกับช่วงที่นิ้งล้มลุกคลุกคลานกับธุรกิจมา นิ้งเริ่มมีปัญหาสุขภาพ ตอนนั้นนิ้งก็คือนิ้งเป็นหมอนรองกระดูกทับทับเส้นประสาท จากการสะพายกระเป๋าที่หนัก แล้วก็ทำงานหนักจากการแบบแบกขนย้ายเฟอร์นิเจอร์ไปออกบูธตามงานต่างๆค่ะ มันก็เลยเป็นไอเดียมาว่า เอ้ย กระเป๋าที่เรารักเนี่ยทำไมมันต้องทำร้ายเราอะแล้วก็ทุกครั้งที่นิ้งใช้กระเป๋า แบรนด์เนมที่สมัยก่อนที่เราคิดว่าเออ เราใช้แล้วแบบ มันช่วย up status เรา มันทำให้เราดูดี มันกลายเป็นว่าเหมือนเราไม่ได้รักตัวเองอะค่ะ เหมือนเราอยากให้คนอื่นรักในสิ่งที่ กระเป๋า เราเป็น แต่ไม่ใช่สิ่งที่เราเป็น พอเราจะบอกว่าเราจะทำกระเป๋าแบบที่มันดีต่อสุขภาพ เป็นกระเป๋าผ้านะอะไรเงี้ย ทุกคนก็จะแบบกระเป๋าอะไรแบบ ผู้ป่วยใช้หรออะไรเงี้ยขายที่ไหนโรงพยาบาลหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่หลายคนก็บอกว่ามันไม่ขายไม่ได้หรอก แม้กระทั่งดีไซเนอร์ที่นิ้งจ้างออกแบบอ่ะเขายังไม่ไม่ออกแบบให้นิ้งเลยอ่ะ อย่างแรกเลยก็คือน้ำหนักเบามาก อย่างกระเป๋าสะพายไหล่อันเนี้ย เบาแค่สองร้อยกว่ากรัม สองขีดนิดๆอะค่ะ เบาพอๆกับต้นหอมกรัมเลย แล้วก็สายสะพายตรงนี้ค่ะ จะมีการเย็บสายแบบพิเศษ เรียกว่าสายไฮบริดค่ะ ด้านในจะบุฟองน้ำหนา ห้ามิลลิเมตร และตัวสายจะมีความกว้าง ทำให้เวลาสะพายแล้วอ่ะ มันไม่กดทับบ่าค่ะ แล้วก็ไม่ทำให้บ่าแดง กระเป๋าฮาดาราเนี่ย เราเลือกใส่ช่องจัดเก็บเข้าไปที่มันเป็นช่องจัดเก็บที่ใช้งานได้จริงค่ะ ลูกค้าเปิดมาจะต้องหยิบใช้ของได้ทันทีทำให้ใช้ชีวิตได้สนุกแล้วก็สะดวกคล่องตัวมากขึ้นค่ะ นิ้งภูมิใจที่ได้พูดว่ากระเป๋าฮาดาราเนี่ยเป็นผลงานการดีไซน์ของคนไทย และเป็นผลงานจากลูกค้าทุกๆคน ไม่ใช่แค่ผลงานจากของเราอะค่ะ คิดว่าต้องมีสักวันที่ต้องมีวันนี้ เราเลยไม่ล้มเลิกความพยายาม ไม่ใช่วันนี้ตั้งแต่นิ้งทำฮาดารามา มันมันหลังจากนั้นมันหนทางราบรื่นตลอด อุปสรรคมันมีเข้ามาตลอดค่ะ เราก็ลุยกับโปรเจกต์ใหม่ไปเรื่อยๆ ซึ่งอีกโปรเจกต์หนึ่งที่นิ้งกำลัง work อยู่อะคือโปรเจกต์สกินแคร์เฮอร์บาร่า นิ้งมั่นใจว่าสาวๆหลายๆคนที่ได้ใช้อะรับรองว่าติดใจแล้วก็ต้องกลับมาซื้อซ้ำแน่นอน ซึ่งตอนนี้เรามีรีวิวจากลูกค้านับพันคน แล้วก็โปรเจกต์ตัวแทนที่เรากำลังจะเริ่มต้นขึ้น ก็จะได้เปิดโอกาสให้สาวๆหลายๆคนได้ลองใช้ แล้วก็ถ้าอยากทำธุรกิจก็คือสามารถส่งต่อเพื่อเป็นรายได้กลับมาสร้างรายได้ให้กับครอบครัวเหมือนที่นิ้งได้สร้างโปรเจกต์กระเป๋า ได้ประสบความสำเร็จและเป็นรายได้กลับมาช่วยครอบครัวด้วยค่ะ เขาตอนแรกเขาก็ไม่คิดว่าเราจะล้ม และลุกขึ้นมาได้เพราะว่าชีวิตนี้แรกๆเราไม่เคยล้มเลย ตั้งแต่เด็กก็คือนิ้งวิ่งเล่นในโรงงานเนี่ยค่ะ ตรงนี้คือเคยเป็นโรงงานของคุณพ่อที่มีเครื่องจักรอยู่ ตอนนี้เราก็ได้ปรับเปลี่ยนมาเป็นโกดังที่ สต็อกสินค้าคุณภาพของฮาลาลามากมาย